แขกรับเชิญท่านต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรยุทธ โหรานนท์อาจารย์เนี่ยมีผลงานนะครับเป็นผู้จดอนุสิทธิบัตร Big Data กับการแก้ปัญหาค่าบริการแท็กซี่ คือปัญหานี้เนี่ยเราน่าจะได้ยินมาหลายปีแล้ว ซึ่งมาดูกันครับว่ามันแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์กันครับ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์
อ่าครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ คือ Big Data เนี่ยผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญกับพวกเรายังไงอะครับ
อ๋อจริงๆ Big Data นี่น่าจะมีคนเคยได้ยินมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ ก็ อ่าถ้าพูดถึง Big Data คืออะไรมันคือข้อมูลขนาดใหญ่ที่แปลตรงตัวเลยนะครับหรือการหรือการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ อันนี้มันเริ่มมีความสำคัญมากๆก็ปัจจุบันนะครับเพราะว่าเรามีเรียกหน่วยประมวลผลที่มันสามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมากเนี่ยได้แล้วนะสมัยก่อนข้อมูลจำนวนมากเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มานำมันมาใช้นั่นเองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีเรียกว่างานหลายๆส่วนเนี่ยซึ่งสามารถนำเนี่ย Big Data มาใช้นะครับคือถ้าเราพูดถึงเรื่องเชิงสถิติเนี่ยสมัยก่อนเราจะเรียกว่าต้องเอาข้อมูลแค่บางส่วนมาใช้งานการการ sampling นะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึง Big Data เนี่ยเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาใช้ได้นี่คือ fact มันคือความจริงนั่นเองนะครับ
อืมแล้วผลงานของอาจารย์นะครับกับเอ่อ Big Data กับการแก้ปัญหาค่าบริการแท็กซี่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงเหรอครับ
เดี๋ยวผมต้องนับนึกย้อนไว้ก่อนนะฮะก็คือสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการขึ้นราคาแท็กซี่ใช่ไหมอ่าแท็กซี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะกิโลต่อไปจะเท่าไหร่นะแล้วถ้ามันไม่คุ้มปุ๊บเนี่ยแท็กซี่อยากจะได้เงินเพิ่มขึ้นเนี่ยเราสมควรจะคิดราคายังไงอันนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกแล้วมีมีคนก็โยนโจทย์เข้ามาเอาอันนี้เป็นเป็นการวิ่งเข้าเมืองชั้นในคิดราคาเพิ่มดีไหมห้าสิบบาทอะไรเหมือนกับมาจากสนามบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่
อืม
ตั้งบนสมมติฐานว่าน่าจะใช่นะแต่จริงๆไม่มีใครถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนใช่ไหมฮะอย่างเช่นว่าเราบอกอ่ะเราวิ่งเข้าเมืองชั้นใน คิดว่ารถจะติด แต่วันนี้รถดันไม่ติดหรือเวลารถดันไม่ติดเราชาร์จชาร์จผมทำไมอ่ะใช่ไหมฮะอันนี้มันเกิดความไม่เป็นธรรมของคนคนใช้บริการละฉะนั้นความแฟร์นี่มาจากไหนครับจริงๆความแฟร์คือมาจากข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะก็คือความเป็นจริงฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดคือข้อมูลแท็กซี่ทั้งทั้งทั้งระบบเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับและประมวลผลบอกได้ว่าณเวลานี้นะครับเส้นทางนี้ควรคิดราคาเท่าไหร่อันนี้คือความแฟร์ของมัน
อ่า อืมก็คือแบบไม่ได้เอาความรู้สึกส่วนตัวของผู้ขับเนี่ยเป็นที่ตั้งว่าเฮ้ยรถมันจะติดรถมันจะไม่ติดอันนี้ราคาเหมาได้ไหมก็คือเราเอาข้อมูลเนี่ยมากางกันจะได้แบบไม่มีใครสามารถที่จะโกงได้ใช่ไหมครับอืม
นะครับ อ่าถูกต้องครับอันนี้ก็คือจะเป็นธรรมทั้งคนขับแล้วก็เป็นธรรมทั้งผู้โดยสารด้วย
อ๋อผู้โดยสารด้วย อา
นะฮะ
อ่ะเราเริ่มรู้แล้วนะครับว่า Big Data เนี่ยมันคือข้อมูลขนาดใหญ่ใช่ไหมครับอ่ะแล้วข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนครับรูปภาพของคนที่ผมแอบชอบแล้วผมแอบเซฟไว้ในมือถือนี่นับว่าขนาดใหญ่หรือยังครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ถ้าเป็นรูปภาพของคนทุกคนแล้วกันที่เราแอบเซฟเก็บไว้ในมือถือของทุกคนเนี่ยอันนี้ใหญ่ละนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราเราสามารถนำข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์ได้นะอย่างเช่นถ้าบอกว่าผมจะวิเคราะห์น้องเนี่ยนะอายุประมาณนี้นะมีอาชีพประมาณนี้นะครับแล้วก็อยู่ในเมืองนะ ชอบผู้หญิงประมาณนี้นะครับอาจจะทำสรุปข้อมูล Big Data ทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วบอกว่าเราสามารถ recommend นะครับสำหรับกลุ่มอาชีพประมาณนี้นะครับว่าอาจจะอาจจะชอบผู้หญิงประมาณนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับก็คือก็คืออาจจะไม่ใช่ข้อมูลแค่แค่ส่วนตัวของเราแต่ว่าเป็นข้อมูลชนิดเดียวกันแต่มาจากคนจำนวนมากๆอย่างนี้ดีกว่า
อืมก็คือแบบมันสามารถนำไปประยุกต์ได้หลากหลายเลยแล้วนอกจากการมาใช้แก้ปัญหาเรื่องของค่าบริการแท็กซี่แล้วสามารถนำไปใช้กับด้านอื่นๆได้อีกปะครับ
อันนี้อยู่ที่ว่าเราเราจะคิดว่าเราจะเอาข้อมูลไปใช้กับอะไรนะครับใช้ได้ทุกเกือบทุกประเภทเลยนะฮะอย่างที่เขาใช้กันมากๆปัจจุบันเนี่ยก็คือการนำข้อมูลพวกโซเชียลมีเดีย นะครับได้ประมาณหนึ่งนะครับหรือว่านะหรือว่าหรือว่าเช่นในเรื่องของที่ประโยชน์หน่อยคือเรื่องของการการแพทย์เป็นต้นนะอย่างเช่นว่าเรา เรามีข้อมูลพื้นฐานของการตรวจนะครับบุคคลเราเนี่ยนะฮะแต่ว่าเรามีข้อมูลหลายๆคนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วถ้า ข้อมูลประเภทนี้มันอาจจะนำไปสู่การเป็นโรคชนิดหนึ่งได้นะครับจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรามีข้อมูลแค่จำนวนน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเราเก็บข้อมูลจำนวนมากเข้ามาเนี่ยมันจะสามารถเรียก prediction หรือว่าประมวลแล้วก็ประเมินได้ว่าสมมติสมมติผมเป็น มีเขาเรียกอะไรเดี๋ยวมี มีอาการนะครับหรือมีผลการตรวจสอบเนี่ยประมาณนี้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมอาจจะเป็นโรคอันนี้นะอันนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือสามารถใช้ Big Data ในการช่วยเหลือได้นะครับ
โอ้เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับอาจารย์ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่เหมือนกับมาเติมไฟให้กับผมแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ Big Data ไปเยอะมากๆเลยขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ